มาดูความคืบหน้าเรื่องที่เอ็มกองเรือผู้ต้องหาคดีฆ่าอดีตสสกัมพูชาตอนนี้เนี่ยตัวอยู่ในเรือนจำนะคะแต่ว่าเรื่องของคดียังคงต้องสืบต่อค่ะใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างแต่ว่าผู้ต้องหาไม่ให้ความร่วมมือค่ะ
ดึง
พี่เอ็มอยากพูดอะไรไหมครับ
พี่เอ็มอยากพูดอะไรหน่อยไหมคะพี่เอ็มเรามีผู้มีพระคุณจริงไหมคะเราทำเพื่อตอบแทนบุญคุณจริงไหม
พี่เอ็มรู้จักพี่สมหวังไหมครับพี่ เอ็มรู้จักพี่สมหวังไหมครับผู้มีพระคุณนะฮะ
พี่เอ็มนอกจากนี้มีใครที่สั่งการมาไหมครับ
ไอ้ตรงนั้นการตรงนั้นอย่าเข้าใกล้รถอย่าเข้าใกล้รถเลยนะ
ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางไหมครับ
ปิดหัวท้าย
เรียกได้ว่าคุมเข้มทั้งด้านหน้าด้านหลังตามแผนที่สน.ชนะสงครามขอกำลังสนับสนุนจากหน่วยอรินทราชให้ช่วยคุ้มกันในเอกลักษณ์หรือว่าเอ็มกองเรือผู้ต้องหาคดีฆ่าในลิมกิมยาอดีตสสกัมพูชาไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังอย่างที่เห็นนะคะเอ็มเนี่ยสวมเสื้อเกราะหมวกกันกระสุนเดินออกมาจากโรงพักสีหน้าเรียบเฉยไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนไม่ได้เงียบแค่กับผู้สื่อข่าวตอนเช้าทั้งแม่ทั้งน้องไปเยี่ยมเจ้าตัวบอกไม่ให้พบไม่ขอรับข้าวรับน้ำที่แม่เอามาฝากจนแม่ต้องฝากให้ตำรวจเอาไปกินแทนค่ะพอเป็นแบบนี้ตำรวจก็เลยต้องใช้วิธีขยายผลจากหลักฐานที่อยู่กับผู้ต้องหานะคะโทรศัพท์มือถือที่พบว่าภายในเครื่องก็คือไม่มีการลบล้างข้อมูลอะไรตำรวจก็เริ่มแกะข้อมูลกันวันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยเรื่องนี้ระหว่างการไปประชุมกับชุดสืบสวนสอบสวนคาดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็คือคนไทย
นิดนึงนะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าไปเลย
ที่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
เพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็แค่เป็น ผู้ถูกใช้ เขาก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรมากนักหรอกก็คงมีบุญคุณกับเขามากเขาถึงได้ ยอมดำเนินการ
เป็นนักการเมืองไหมคะ
อันนี้ยังไม่ทราบเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่ว่าเขาต้องตอบแทนบุญคุณนะจากที่สื่อก็พอทราบอยู่นะครับ
ส่วนในคิมคนชี้เป้าก็มีการออกหมายแดงให้ตำรวจสากลประสานตำรวจกัมพูชาติดตามจับกุมส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ไทยแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ